นี่นี่นี่
ฮะ
ตรงนั้น
ลึกลึก เจ็บหอดเลย
ไอ้จ้ะ
ปูอ่ะ
บังอาจมากเลย
ดีมันดีมันหนีมือเลยดีแล้ว
หนีบจนแบนเลย
เอ้ยเนื้อฟังนะบึนกาบึนกวดอันเพิ่นเนาะ
อ่างนอกบ่
ปูน้อยหนีมือบ่
ปูน้อยหนีบมือ ปูหนีบอิปิอิปิอิปิเจ็บหลาย
อืมเอาดิเอาดิ <laughs> เอาดิเอาไม่ไม่ไม่ คือว่าคือแทบเมื่อกี้นี่ มันวางได้ก่อน
ปูหนีบอิปิอิปิอิปิเจ็บหลายปูหนีบอิปิอิปิ
<laughs> โอ้คือเว้ย นี่นี่นะล็อกไว้ว่าเป็นว่า นี่นี่
เป็นน้ำตากูเหยียดปีปีปีนี่ก็
ปิเจ็บหลายถ้าเต้นมันมีด้วยล่ะ ปูหนีบอิปิอิปิ เกือบตาย
อีปีนี่ก็มึนคักเนาะ ไปหาขุดปูตามทงเนาะ โอ้ คำคำอย่างสิได้คือเลยนี่
มาดูเฮ้ยเราไปกระตามก็ได้สิ หัวชิบเต้าให้นุ ท่านี้เขาเรียกว่าคนขุดเป็น
ถัดหัวเข้าแปะเลยฮะ
ลุยลุย
ลาดมืออื่นเหรอโอ้ยไปสิบคนไอ้แดงก็ถือแต่คุทายวีโออย่างเดียว
ถ่ายวิดีโอหมดกึบเลยเห็นบ่
แดดนั่นแล้ว
แดด แดดก็ไม่มีปัญหาใส่หมวก
ไกลอยู่บ่
อะ
ไกลอยู่บ่
ก็บ่ไกลไปไหนดอก ก็เลยจากอำเภอไปนั่นแหละ ฮะไป พอแล้วอ่ะแค่นี้ก่อน
ไปขุดไปขุดอีปูคืออีปูห้าสิบโลบ่ ไปพอแล้ว
พอแล้ว
กลับ
แล้วหกโมงแล้ว แนมหนาจมให้อยู่คู่มือ
อืม
น่าลืม
โอ้ มากกว่านี้คุ้มมาดีว่ะ นี่ว่ะ ไม่ได้ได้ได้ปูได้หอยทั้งกบ ตาก็ได้อยู่ตาปลาน้อยตัวหนึ่ง
เออแดม แล้วเหรอ ทำแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
ไป เอ๊ะแต่ไปถอดทิ้งใส่เนาะแต่นี่เนาะ มินุ้ยเอ้ย ถือเอาคูทางนี้ได้เลย คูทางหอยเซรี่นี่
ใส่ตัวเลยเนาะ ใส่ตัวแล้ว
ไป เฮ้อเฮ้อแล้วก็เพิ่นน่ะ
ไก่กบ
นี่สองตัวหุ่น
เฮ้ย โอ้ตัวน้อยๆเออทำนี่แหละ
นี่แหละ อืม อืม
รุ่นมันเดือน เดือนสิบสองแล้วเนาะกบนี้
จังใดจะได้จังใด
ฮะ
ในหู้บ่
เออ
บ่เจอ
หูนี่ได้ได้กบตักป่านี่เห็นบ่นี่
ครับโอ้คืออยู่
โอ้เงินหลาย
ได้ก็ดีแล้ว
อืม
เอาไปปล่อยไว้
หาโคติปูไปได้ได้กบ โอ้ยหักขาแล้ว
หักขาแล้ว
ไหนพ่อ
อืม
ก็หักมันยัง
กัดไหมพ่อ
นิดหน่อยโอ้ยอย่าจับนะลูก
ไม่กล้า หนีปะ
นี่ดิ
ถ้ามีกบด้วย
อืม
อ่ะ ใส่กัน
อืม
นี่ได้หนึ่งหนึ่งอ่อมแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ได้หนึ่งอ่อมแล้วเนี่ย
คนจะ ออกมาแล้วคนจะไปปล่อยอยู่นี่
พ่อไม่ต้องปล่อย
เอาไปเอาะเอาไปเอาะ
เอาไปหาอะไรกิน
โอ้มีแต่มีแต่ผู้ที่กินไปเท่านี้
จะกิน
เอาไปทำยังออกกิน
เฮ้ย รังผึ้งรังผึ้งลอยตัวน้ำเต็มเลยอ่ะ นี่ดูดิเพิ่งตกน้ำ
เอารองเท้าแตะ
เออ
แล้วกุญแจยังใส่
เอากุญแจเขาให้เจ้าจ้ะ ดูดูดู มันปลูกมัน
ถ่ายรูปนี้ได้
ครับ ไป